สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่อง FaithThaiStory ทุกท่านช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง ซึ่งผมจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ฝั้นอาจาโรแห่งวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร ในสมัยที่ท่านร่วมเป็นกองทัพธรรมเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในสมัยก่อนนั้นเมื่อหลวงปู่มั่นได้อบรมสั่งสอนศิษย์จนมีความรู้ความสามารถในเรื่องของธรรมะแล้วก็จะได้ส่งคณะศิษย์ออกไปเผยแผ่ธรรมตามหมู่บ้านที่ห่างไกล โดยมีหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเป็นผู้นำในกองทัพธรรมครั้งนั้น ครั้งหนึ่งหลวงปู่ฝั้นอาจาโรซึ่งอยู่ในคณะได้รับมอบหมายไปเผยแผ่พระธรรมยังอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น โดยมีคณะภิกษุสามเณรจำนวนหนึ่งได้ติดตามไปด้วยและได้ไปพำนักอยู่ในป่าช้าประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่กล่าวขานกันว่ามีความน่ากลัวเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับแต่ก็ไม่เป็นที่หวั่นไหวของคณะหลวงปู่ฝั้นเพราะได้รับการอบรมจิตมาเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่ปรากฏกลับไม่ใช่ความน่ากลัวของสิ่งเร้นลับแต่เป็นความน่ากลัวของคนในท้องถิ่นกลุ่มหนึ่งที่คิดจะขับไล่คณะพระกรรมฐานออกไปจากหมู่บ้าน เหตุผลเพราะไม่ต้องการเสียผลประโยชน์นั่นเอง ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้จึงได้พยายามขับไล่โดยการกล่าวหาด่าว่าอย่างหยาบคายบ้างก็หายาพิษมาหมายทำร้ายคณะพระกรรมฐาน ครั้งหนึ่งมีกลุ่มคนใจบาปครับได้นำยาพิษมาห่อใส่อาหารแล้วใส่บาตรพระที่มาบิณฑบาตทุกรูป เมื่อคณะสงฆ์กลับถึงที่พักหลวงปู่ฝั้นได้บอกว่า ให้นำห่ออาหารมากองรวมกันไว้ทุกรูปแล้วบอกว่าห้ามฉันเด็ดขาดเพราะนั่นคือยาพิษทำให้ทุกคนถึงกับต้องตกตะลึงไม่คาดคิดว่าจะถูกปองร้ายได้ขนาดนี้ แต่ผลกรรมตามสนองอย่างรวดเร็วครับผ่านไปได้เพียงห้าวัน คนที่นำยาพิษมาใส่บาตรกลับต้องป่วยอย่างกระทันหันแล้วก็ตายไปในที่สุด แม้ผลกรรมจะเล่นงานอย่างปัจจุบันทันด่วนแต่ก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มคนที่คิดร้ายกลับใจได้ แต่ก็ยิ่งมุ่งหมายที่จะแก้แค้นคณะพระกรรมฐาน พากันนั่งด่าเดินด่ายืนด่าคณะสงฆ์ นอกจากด่าพระแล้วก็ยังพานไปด่ากราดผู้มาทำบุญกับพระอีกด้วย วันหนึ่งมีโยมชาวบ้านคนหนึ่งมาแจ้งหลวงปู่ฝั้นว่า พระอาจารย์ครับเขามาด่าท่านอาจารย์ว่าไอ้หมาฝั้นครับ หลวงปู่ฝั้นเมื่อได้ยินดังนั้นก็หันกลับมายิ้มให้ผู้ที่มาแจ้งแล้วก็กล่าวว่า เออแล้วเรามีหางหรือเปล่าล่ะ แล้วก็ได้สอนโยมคนนั้นให้รู้จักระงับอารมณ์ไม่ให้โกรธมันจะเป็นบาปกรรมแก่ตนเองทำให้จิตเศร้าหมองอีกด้วย ในเมื่อเราไม่มีหางเขาด่าเรามันก็ไม่ถูกและจะไปโกรธเขาทำไม เวรกรรมที่กล่าวหาว่าร้ายคณะพระกรรมฐานครั้งนั้นส่งผลให้กลุ่มคนที่คิดไม่ดีและก็ด่าพระต้องพบจุดจบกันทุกราย เพราะกลุ่มคนเหล่านั้นได้ลงเรือไปหาปลาแต่ก็เกิดเรือร่มจมน้ำเชี่ยวเสียชีวิตไปทั้งหมด เหตุการณ์ทุกอย่างไม่ใช่ความปรารถนาของคณะสงฆ์ให้เกิดความเลวร้ายต่อผู้คนเหล่านั้นแต่เป็นไปเพราะกฎแห่งกรรมที่ทุกคนต้องพบเจอไม่มีใครจะระงับผลแห่งกรรมไปได้ เรื่องนี้ทำให้ผมคิดไปถึงเรื่องราวในครั้งพุทธกาลเกี่ยวกับเรื่องของนางจินจมานวิกา ที่กล่าวตู่พระพุทธเจ้าหวังให้เสื่อมความศรัทธา ว่าตนเองได้ตั้งครรภ์กับพระพุทธเจ้าเพียงการกล่าวไม่จริงต่อสาธารณะและเป็นกรรมหนักที่ทำต่อพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้นางจินจนามวิกาต้องรับกรรมถูกแผ่นดินสูบลงนรกรับกรรมอันแสนทรมานอีกนานแสนนาน จะเห็นได้ว่าแม้พระพุทธเจ้าจะมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงอย่างไม่มีประมาณ แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือระงับผลกรรมของบุคคลใดได้ จึงขอชี้แจงให้ท่านผู้ฟังทราบว่า ผลกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะกรรมของตนเองเป็นเหตุการขออ้อนวอนจึงไม่มีผลถ้ากรรมของเราไม่ถึงวาระจะส่งผลนั่นเองครับ หลวงปู่ฝั้นอาจารโรเป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นที่ได้รับความเคารพศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ แม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงให้ความเคารพศรัทธาต่อท่านเป็นอย่างมาก มีเรื่องราวครั้งหนึ่งครับที่ดอกเตอร์เชา ณ ศรีละวันองคมนตรีในสมัยนั้น ได้เคยบรรยายถึงพระราชศรัทธาของในหลวงรัชกาลที่เก้าต่อหลวงปู่ฝั้นไว้ เป็นเหตุการณ์ก่อนการสร้างพระตำหนักภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เสด็จดูสถานที่พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีและสมเด็จพระเทพ เมื่อทรงตรวจสถานที่และเสวยพระกยาหารกลางวันแล้วก็ประมาณบ่ายสามโมง ในหลวงได้ถามดอกเตอร์เชาว่า เราจะไปไหนต่อกันดี ดอกเตอร์เชาจึงกราบทูลไปว่า ไปกราบท่านพระอาจารย์ฝั้นที่ชาวอีสานให้ความเคารพศรัทธามาก เมื่อพระองค์ทรงทราบดังนั้นพระองค์จึงวิทยุไปศูนย์รักษาความปลอดภัย เพื่อแจ้งพระประสงค์ที่จะเสด็จไปยังวัดป่าอุดมสมพร ซึ่งใกล้วัดนั้นมีสนามฟุตบอลที่สามารถนำเฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลงจอดแล้วได้เวลาราวบ่ายสี่โมงเศษพระองค์ได้เสด็จลอดรั้วหนามพระราชดำเนินไปยังวัดป่าอุดมสมพรทันที ขณะนั้นหลวงปู่ฝั้นได้รอพระองค์ในโบสถ์ล่วงหน้าแล้ว ครั้งนั้นดอกเตอร์เชาได้ตามเสด็จอย่างใกล้ชิด และได้ร่วมการฟังสนทนาธรรมระหว่างในหลวงและหลวงปู่ฝั้น จนถึงเวลาประมาณห้าโมงเศษ เจ้าหน้าที่เฮลิคอปเตอร์จึงเข้ามากราบทูลว่า ขณะนี้ฟ้าใกล้มืดเพราะตรงกับฤดูหนาวเกรงว่าแสงสว่างจะไม่พอจะเกิดอันตรายในการบิน แต่พระองค์ก็ทรงนิ่งเฉยครับแล้วก็สนทนาธรรมกับหลวงปู่ฝั้นต่อไป แล้วก็ได้ตรัสว่า ถ้าเขาอยากจะไปก็ให้เขาไปแล้วฉันจะหารถกลับเอง พระองค์ได้ประทับสนทนาธรรมจนมืดค่ำ สมัยนั้นที่วัดก็ไม่มีไฟฟ้า หลวงปู่ฝั้นก็จุดตะเกียงเจ้าพายุ การสนทนาธรรมครั้งนั้น ดอกเตอร์เชากล่าวว่า เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ท่านให้ธรรมะกับในหลวงอีกแบบหนึ่ง ให้แก่สมเด็จพระราชินีอีกแบบหนึ่ง และให้สำหรับสมเด็จพระเทพอีกรูปแบบหนึ่ง จนกระทั่งเวลาสองทุ่ม พระองค์ได้เสด็จออก ขณะนั้นก็มืดค่ำมาก แต่ก็มีรถเบนซ์เก่าๆคันหนึ่ง เจ้าของเป็นผู้ที่เข้ามากราบไหว้ครูบาอาจารย์ จากนั้นพระองค์ก็ได้ประทับรถเบนซ์คันดังกล่าวออกมาพร้อมสมเด็จพระราชินีและสมเด็จพระเทพ ไปยังเขื่อนน้ำอูน ซึ่งมีระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ส่วนคณะตามเสด็จครั้งนั้นรวมถึงดอกเตอร์เชาได้หารถสองแถวตามเสด็จไปในภายหลัง ดอกเตอร์เชาได้กล่าวว่าคำสอนของหลวงปู่ฝั้นประกอบไปด้วยปัญญาธรรมอันปราดเปรื่องที่ทำให้ในหลวงซึ่งมีอัจฉริยภาพด้านธรรมะ ถึงกับต้องสนทนาธรรมด้วยจนดึกดื่น คำสอนของท่านเป็นธรรมะง่ายๆบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตเราตัวเราตัวเดียวถ้าจิตเราดีทุกอย่างก็ดีไปหมด นี่คือเรื่องราวเกร็ดประวัติบางช่วงบางตอนของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรแห่งวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนคร ให้เห็นถึงคุณธรรมอันน่าเลื่อมใสและนำมาใช้ดำเนินชีวิตเพื่อความสุขแห่งชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ ขอขอบคุณการติดตามรับชมรับฟังและอนุโมทนามายังทุกท่าน สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory บน YouTube และเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัดไปด้วยนะครับผมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
อาโทษนะกับปู่เด้อลูกหลานเลยละได้ อันนี้ไม้เท้ามันมีสามอันค่ะ
ครับอืม
นี่ ถ้าเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน ไม้เท้า ผู้หญิงมาก็ยายก็ว่าห้ามจับไม้เท้าเด้อ
อืม นี่เป็นไม้เท้าหลวงปู่ฝั้นอาจาโร
ไม้เท้าหลวงปู่ฝั้น เดินก็จับอันนี้แหละปู่
ครับ ครับ อันนั้นก็ไม้เท้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนั้นก็เหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นเครือเขาจ้ะ
ครับ
เครือเขามาจากคำขาม
อืม ครับตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับที่วัดป่าอุดมสมพรนะครับ